สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
นายภัทราวุฒิ คำศรีเทศ หรือน้องเที่ยง เด็กหนุ่มในวัย 15 ปี เด็กเรียนดีที่มาพร้อมกับความกตัญญูรู้คุณ ครอบครัวของน้องเที่ยง พ่อและแม่ก็ต้องแยกทางกัน ทิ้งให้น้องเที่ยงอาศัยอยู่กับแม่และน้อง สภาพที่อยู่อาศัยมีผู้ใจบุญให้ที่รกร้าง สร้างเป็นห้องเล็กๆ อาศัยพอได้กันแดดกันฝน เป็นที่พักอาศัยและที่ซุกหัวนอน3คนแม่ลูก วันหยุดเสาร์และอาทิตย์ น้องเที่ยงนั้นก็จะออกไปหาเก็บของเก่า ถึงแม้ว่าระยะทางจะไกลและร้อนขนาดไหน ก็ไม่ทำให้เด็กหนุ่มอย่างน้องเที่ยงบ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในบางครั้งเพื่อนบ้านเห็นน้องเที่ยงทำงาน ต่างก็อดสงสารเด็กไม่ได้ หยิบยื่นข้าวปลาอาหารให้กับน้องเที่ยงเป็นประจำ ส่วนตัวของน้องเที่ยงก็อยากเรียนสูงๆ เพื่อจะได้มีอนาคตที่ดี มีเงินมาสร้างบ้านให้แม่ หากแต่เพราะความจนของครอบครัว น้องเที่ยงเองก็ไม่รู้ว่าหนทางนั้นจะยากลำบากแค่ไหน หวังแต่เพียงผู้ใจบุญ สนับสนุนจุนเจือให้กับอนาคตและความฝันที่เป็นจริงได้
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่